ข้าพเจ้าขอเปิดกิจกรรม ดำวันแม่ เกี่ยววันพ่อ สกร.อำเภอพระยืน
กิจกรรมเด่นของสกร.อำเภอพระยืน ในเดือนสิงหาคม 16 สิงหาคมที่ผ่านมา ในการจัดโครงการเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ กิจกรรมดำวันแม่เกี่ยววันพ่อ นำโดยผู้อำนวยการสกรอำเภอพระยืน นายชูชาติ ธนันรัตน์ พร้อมด้วยคณะครูกศนตำบล และนักเรียนนักศึกษา ในการนี้มีนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลขามป้อม เข้ารับการศึกษาดูงาน เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ถึงวิธีการดำนา ซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ